โดยอ่าหักแพงกันเด้อแม่กับลูกเนาะอ่าประคบประคองกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เด้อเด้อเด้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะตอนเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงเข้ามา ไปแล้วพี่น้องเอ้ยมากระต๊อบของท้องทางที่ธงพี่น้องเนาะ มาแสดงความยินดีกับทางป้านางพี่น้องเอ้ยกับลูกชายเราพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าเป็นมื้องามค่ำดีสำหรับทางกระต๊อบเรามื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งมาปัจจัยก็แน่นอนพี่น้องเอ้ย อ่าทางลูกและแม่ก็สิได้อยู่ อ้อมกอดกันอีกครั้งพี่นึงพี่น้องเนาะห่างเหินกันไปก็โอ้หลายผ้าหลายปีพี่น้องเนาะ อ่าตั้งแต่ลูกยังน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะเราจากไปครับพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นก็เกิดความผิดพลาด อ่าเหินห่างก็เลยกลับมาบ้านแล้วมาพบมาเจอกับลูกชายอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะสำหรับทางป้านางพี่น้อง มากลับคืนสู่อ้อมกอดอีกครั้งพี่น้องเนาะโดยอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้กาบ่เชียงกาสามารถแสดงความยินดีกับเรามาผูกคอต่อแขน เอาอันนาทางครอบครัวเพิ่นขึ้นบ้านขึ้นศาลใหม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปหาไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องสำหรับทาง อ่าครอบครัวของทางป้านางและกับลูกเพิ่นพี่น้องอ่าสิเป็นแนวใดพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเนาะเปิดหน้ากล้องมากะ กระต๊อบแฝดสามพี่น้องเอ้ยป้าที่โต ขึ้นผ้าขึ้นผลในเด้อมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย นะผู้คนมัก หน้าลายตาก็น่าจะกลับบ้านกลับซองกันไปแล้วล่ะพี่น้องเนาะบ่เชียงก็มาลากหลังคนสุดท้ายมื้อนี้ พอดีกะทางบ่ลีก็เกือบแล้วพี่น้องเนาะบ่เสียงเอิ้นเพิ่นไว้กินนี่กะ กลับมาเป็นหมู่ก่อนว่าซั่น <laughs> อ่าทางทิศ
สบายดี
อ๋อไม่ยังอะน่ะ
ชงเนาะบ่มีหยังนะ
น้ำก้อนกับ อันนี้น้ำมันสิไปใส่รถไถ
มาใช้น้ำก้อนกินบ่
น้ำมันใส่รถไถ
<laughs> เอ
ปล่อยกินดู
อเห็นแล้วเนาะนึกว่าผสมใส่กับน้ำก้อนนะ
เนาะ โดย
เนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะ
เลยเนาะโอ้ อ่ะคุณกลับเบิดแล้วบ่ไปใส่เบิดนี่เนาะ
บาบุญกับลุงเฮิมกินนี่มาเพิ่นไปแล้ว
อืม
ไปหายากินว่าบ่ไหวเพิ่นว่า
ลุงเฮิมบ่
ยันต่อช่วงจากบอลีอยู่บอลีเริ่มไข้แล้วเพิ่นสิเป็นต่อเบิ่ง
บ่ได้ต้องห่างแล้วใส่แบบนี้เนาะบ่ต้องถามใส่แบบนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าแล้วเดี๋ยวเนาะป้าเนาะ
โดย
โดย
โอ
เรียบร้อย
อ่ะสบายดี
้
ขึ้นแต่เจ็ดโมงแหละ
เรียบร้อยเนาะ ติดติดมุงเช้าเนาะอยู่บ้านเฮา
โดย
อืม ปูเนาะอยู่ยวดอยู่อย่างเด้นี่เนาะ <laughs> กินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่
โดยกินแล้ว
อืมเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ทางอันนา
เจ้าของเฮือน
เจ้าของเฮือนเนาะทางแม่กับลูกป้าโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้เอ้าสิขึ้นไปทางใดบาดนี่ อ๋อทางพี่เนาะ <laughs> เนาะไม่พนักคักเนาะนี่ อ๋อเนาะ กันตกกันเจินเนาะ <laughs> เออป้าทุเนาะสินั่นนี่บ่นี่เนาะกันว่าขึ้นก็แม่นขึ้นทีละคนนะนี่เนาะ โอ้เดี๋ยวอ่ะก่อนอื่นขออนุญาตเด้อเนาะอันเจ้าของบ้านเทือนซานทั้งที่เจ้าทานพี่น้อย เป็นประตูประตูเนาะปิดกั้นเรียบร้อยล็อกกุญแจไว้ เครื่องของปลอดภัย อืม นะนี่แหละพี่น้อย ที่พักอาศัยหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเนาะ เฮ็ดนี่แหละเนาะบัดนี้สิได้อันน่ารบกวนทั้งบ่ดีได้อบัดนี้พี่น้อย
ปลุกนั่นบ่มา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 
อ่าสิไปปลูก อ่าเอาทั้งเอื้อยเพิ่นกับลูกชายแล้วเนาะมาต้มมะโฮนอ่าอ้อมกอดคืนอีกครั้ง ห่างคืนไปลายผ้าลายปีแล้วเนาะ ป้าโถป้ามาขึ้นมาพี่เจ้า ขึ้นมาทำกันพี่แหละ
มามามา
ไปกินมากก็เย็นอยู่เด้
อืม โอ้ ฮัตตลีว่านี่บ่ดี้
โอ สั่งว่าแท้
ป้าโถฮะ
ฟังเพลงก็ได้ได้ฮะ ฟังเพลงก็ได้ได้ฮะ
อันนี้ได้
ว้ายไอ้ที่ว่าก็
พังพังเพลงรับเพลงก็ได้
คือป้านี่บ่เป็นฮอดเปิดแต่บ่เชียงบ่เคยได้
นั่นน่ะ เห็นบ่ลำโพงมันฮะ
อันนี้ได้
เอ้ย ลำโพงมันน่ะ
ป้าก็บ่เป็นคือกันนำลูกชายสิเป็นอยู่
เป็นเฮ็ดมาให้แบบ ทุก
<laughs>
ระบบเลยนี่เนาะ
เลย
สิเปิดเป็นอยู่บ่รอบัด <laughs> ทดสอบเบิ่งแล้วบ่
<laughs>
<laughs> ขึ้นเฮือนใหม่นี่
เป็นอยู่ได้ชัวชัวฮอดพี่พี่น้อย
อื ม
เอาเรื่องอยู่
เนาะอันเบอร์ชุดสุดท้ายเด้อบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้พอดีซะเนาะอันนี้แพงแบบบ่ได้เป็นไฟฟ้าเนาะแบบโซลาร์เซลล์
ไฟโซลาร์เซลล์ได้บ่เสียงแต่ว่าเพลงอยู่ได้หกแสนบ่ได้น้อยๆนี่กะ
อืม อันนี้ได้
โดย
หกแสนกีบ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเนาะ โอ้มันมีระบบหลายเด้
มีหลายระบบฉากแบตโทรศัพท์ก็ได้
อืมมี มีบลูทูธนำเนาะ แล้วก็
บลูทูธบ่มีหรอว่า
มียูโอดีน่ะ
มีบ่
มีฮูปน่ะบลูทูธนี่
โอ้มีฮอดบลูทูธเดี๋ยวบ่ได้สั่งเบิ่งอันนี้
แม่น ระบบเสียบก็มี สามสี่ หูพุ
คักกะลีอันนี้เนาะ
อ๋อ เนาะ
<laughs>
คักแล้วสะนี่บัดนี้ หน่วยอ่ะ
บ่เชียงก็ซื้อติดรถไปนำแหน่
เนาะ
อ๋อ
โอ้
เนาะบัดนี้
ติดรถ
ติดรถไป
มีเออยู่หรอว่ารถเจ้า
มีแอร์อยู่รถเขามีได้
<laughs>
เอออ่ะอันเขาขออนุญาตนะนี่เนี่ย ไม่เลย โอ้หักคอบุยด้วยนี่เนาะ
อืมอยู่
เออหักหักเนาะ ขาวสีขาวแล้วมีแต่สีนี่บ่บ่ดีบ่ดม
เพิ่นมีอย่างเดียวนี่บ่ได้ว่าสิเอาใหญ่กว่านี้ก็บ่มีมันชุดแค่นี้นะ
อื
มีแต่แบบเดียวนี่ว่าซั่น
ม ใหญ่ชุดซ้ำนี่เนาะ
บ่คืออันบ่เตียงชื่อไอ้สารลำเพ็ญน่ะก็ใหญ่กว่านี้อยู่
นี่คือเป็น
แต่ว่าแถวนี้เราบ่เห็นน่ะมันบ่มีน่ะ
เป็นดำๆตัวนั้นเนาะดำๆใหญ่ๆนี่จังน้อย
แม่นๆนี่นี่มันนี่มันอยากรุ่นน้อยนะอันนี้
ลองหาเบิ่งเนาะถึงเทื่อ ห้าไหนมี อันนี้น่าจะอีกอีกระบบหนึงนะคันสิเว้าก็คนละเพชั่น
โดย
<laughs> เอออะพี่น้อยก็เว้าพอในบัดนี้เข้ามาถามเพิ่นทั้ง อ่าครอบครัวเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะแล้วแต่จักโมงแต่เจ็ดโมงเนาะ
เจ็ดโมง
อืมเจ็ดโมงก็ถือว่าอันผู้คนก็เพิ่นก็มากหน้าหลายตาอยู่เนาะเพิ่นมาอันนี้เนาะ
เมื่อแล้ว กับบ่ได้หลายแหละแม่เฒ่าพามี
เมื่อเบิดแล้ว
กับลาตีแล้วก็ชาวเกษา
อื ม
แล้วก็ ลูกๆหลานๆนำมื้อนี้แหละ
บ่ได้หาไปหลาย
ผู้อันผู้ผู้คุ้นเคยเนาะผู้
บ่ได้หาหลาย
โดย
เพิ่นไปมาหาสู่
แม่เฒ่าวัน น้องทงพ่อเฒ่าน้องทง
อ๋อโอ้ยสำนี้ก็อันนั้นแล้วเนาะ
แล้วก็แม่เฒ่า
เรียบง่ายเรียบง่าย <laughs>
อันนี้แหละพอแล้วทำนี่ก็ได้มันบ่มีได้มันบ่มีคนเด้
โอ้ย อืมเอาตามฮีตคองเฮานี่แหละเนาะ
เฮ็ดพอแล้วแล้วก็แล้ว
อืม เออมาบาดนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีบ่แลงนี่ก็นอนอยู่นี่จักสองสามมื้อพอแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
อ่า
นอนตลอดแล้วบ่ได้ว่านอนสองสามคืนนอนตลอด
นอนตลอดเลยแล้วบัดนี้บ่
ทดสอบแล้วเนาะผลนี่สิ มื้อแลงนี่บ่จักดอกบาดนี่
โดย
สิลองของใหม่บ่โอ้ยมันลองเท่าใดมื้อเลย
<laughs> เนาะแสดงว่าบ่มีปัญหาหยังซะเนาะบ่ดี
บ่ บ่ได้มีปัญหานะ
ตกมันลองเท่าใดมื้อแล้วคนน่ะ
อื
นำมาทางนี้เพิ่นสะอยู่นี่น่ะ
ม โอ
หน่อยหนึง
คันล่มก็
้ ทางนี้เนาะ
พระ
อันทางหน้านี่แม่นสาดนี่แม่นเปียกเด้อนี่เนาะ
โดย
โดย
อืมคอนก็อยากสั่นๆเลยเนาะ
คอนสั่นแหละ
คอนเพิ่นสั่น
อืม ดูๆมาสามบาทนี่พี่น้อยเดี๋ยวบ่เสียงสิผูก แขนเพิ่นก่อนเนาะผมทางป้านำ สุดท้ายเด้อนี่เนาะ
สุดท้ายแล้ว
โอ
โดย้
พักผ่อนก็เฮ็ดพอดีอัน
สุดท้ายแล้วนำบ่มีเพิ่นก็
อันนี้เนาะ
บ่ได้
พี่ก็ได้
ส่ำนี้ดอก
<laughs> เลย นี่แหละบัดนี้ดีแล้วล่ะบัดนี้เนาะได้ที่พักอาศัย
ป้าอันน่ะ ขอโทษนะเจ้าป้าไปนั่งหันหน้ามาพี่ก็ได้มันก็เออโดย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 
อืม อืม
อ่าคือแล้ว
อืมแนวอยู่แนวกินได้สาเฮ็ดหยังงันให้ผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
ลาบหมูกับซั่วไก่
โอ้ยก็เฮ็ดเรียบร้อยกินนี่ว่าเที่ยงเลย
อ๋อ โอ้
แซ่บ
จักแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บได้แซ่บเบิดทั้งสองอย่างเลยแต่ที่แม่นผู้ใดเฮ็ดหยังวะซั่วไก่ก็แซ่บ
แม่นบ่ อืม แม่นบ่ ยังอยู่บ่น้อจ้ะ
ลาบก็แซ่บ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังยังขี้เงื่อนข่อยนั่นแหละ
โอ้ย
บ่ได้เงินนะยังจงไว้อยู่
อ่า
ยังไหวอยู่
อ่าเซลเซลเพิ่น
จงไว้
<laughs>
<laughs> กินของข่อยก็พอแล้วกินนี่ฮะ
ยังอัน บ่าวจันก็ยังว่าสิมาเด้
โอ้ คนสุดท้ายสิเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็เข้าใจอยู่ได้ <laughs> ไปเดียวกับกินข้าวนะ กินข้าวกินพร้อมกันกะอิ่มเนี่ยเพิ่นสิออกไปแล้วแหล้วเพิ่นย่านเก็บปลาข้าวเด้ <laughs> ฮะบัดนี้เนาะ โอ้เนาะเป็นใดทั้งอันแม่กับลูกเนาะบัดนี้
โด
ก็ดีใจหั่นแหละ
อืมก็อัน เอิ้นพ่อเอิ้นแม่จับดีแล้วล่ะว่าบัดนี้ทางผู้เป็นลูกก็เนาะ อืมอ่ะก็ อ่าตามนั้นก็
ลูกก็ บ่ได้เห็นพ่อเห็นแม่แต่น้อยจนใหญ่ก็ดีใจได้เห็นแม่มานะเห็น
อืม มานี่เห็นแต่แม่เนาะ
โดย
แม่สองคน
แม่กับแม่สองคนบาดนี้พี่น้อย เป็นนี่ได้บาดนี้
ยังบ่ลึงเราบ่ลึงไปเลยแหล้วลึงลึงฟ้าพี่แหล้วไป
อ่า อื
เกิดได้ใหญ่มา
ม
เรายังบ่ลึง
ก็หาก็เห็นนี่โลด
เรายังบ่ลึงปานใด
ตั้งแต่อันแต่เจ้า ให้เฮาตามหาตะกี้พุ่นแล้วเนาะ
โดย
ไปแต่จักเดือนนะตอนนั้นนะ
สองปี
แต่สองปีแล้วเนาะห่างจากงานลูกไป
อืม
อืมกับโอ้เนาะบ่คิดว่าจะได้กลับมาอีกอยู่ จนได้ว่าประกาศตามหาได้พี่น้องตอนนั้นก็
เทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
เทื่อนึงได้บ่เสียงตามหาแต่ว่าก็
อื ม
จนว่าจะแจกข้าวพุ่นแล้วข่อย
อ่าเงียบเลยทั้งแม่เพิ่นกันจนว่าอยากแจกข้าวแจกน้ำให้แบบ อ่าคันสิเว้าก็แบบเพิ่นผู้เสียนะเนาะเพิ่นคือบ้านเฮา
<laughs>
อืม
มันบ่เห็นเลย
อืมนี่
ได้หลายผ่าหลายปีเลยสมิดสมออยู่หมู่ก็ยังมาเด้
บ่ติด บ่ติดต่อข่าวๆเลยเนาะ
คนบ้านอื่นเมืองอื่นไปก็กลับมา
อืม
สิบชาวปีก็มาอันนี้แล้วบ่เห็น ลูกก็จนใหญ่
อืม อืมฮะเนาะ
ก็ว่าสิบ่ได้มาเลยนะ
<laughs>
บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันแล้วกะว่าหั่นนะ
อืม เนาะฮะบัดนี้อันทั้ง ลูกชายนี่สินอนอยู่กับแม่บ่หรือว่าแยก
เมื่อเทื่อก็มานอนนี้นอนนอก
เออนอนอยู่นี่เนาะ
แม่น
อ่ะน้อยนอนอยู่นี่ก็ดีคือกันนะเนาะเป็นอ่าอยู่กับแม่
ยาม
เป็นยามเป็นแบบว่าปกป้องแล้วเนาะ
ยามหน้าบันไดหน้าประตู <laughs>
อืม อืม อืมอ่ะอันนี้เดี๋ยวจังค่อยว่ากันเนาะเรื่องอันที่นอนอันนี้มาบ่เสียงสิผูกแขนกันเด้อบัดนี้ทาง อ่าป้านางไปหน่อย
อ่า
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าบ้านเฮือนซานหลังใหม่ก็ ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจบ่ให้ทุกข์ให้โศกบ่ให้โรคให้ภัยและให้กิเลสจังไดก็หายไปมื้อนี้วันนี้ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและสำคัญที่สุดเนาะ
โอ้ย
โดยอาสาธุเด้อ
โดย สาธุ
อืมอ่าทางอานา เอาทางลูกชายแล้วบัดนี้เด้อ อ่าลูกชายนี่ก็เป็นผู้พึ่งพานี่แหละบัดนี้
ข้าวอันเท่าหยังก็ถ้าชุกเลยเนาะ
อืม ซื้อสุกบ่
ชุกแม่นๆถ้าชุก้
โอ อ่าซื้อสุกบัดนี้เนาะอ่าดีแล้วล่ะเนาะ นี่ก็กลับมาคืนสู่อ้อมกอดกับแม่อีกครั้งหนึ่ง อ่ามีแต่ว่า แม่นี่ได้สิได้พึ่งพาเจ้าบัดนี้เด้อกับป้าอยู่นำกันนี่แหละเนาะ
แม่นหั้นแหละ
ต่อไปอืม
อ่าเลี้ยงแม่กับป้าแล้วบัดนี้
อืมอ่าอยู่ดีไม่แห้งแล้วล่ะเด้อตั้งมุกตั้งใจบัดนี้เนาะให้เป็นอ่าครอบเป็นครัวแล้วเบิ่งแม่ป้าลุงอยู่นี่แหละเบิ่งแย่งซอยกันจับบาย
ยังบ่มีผู้แซ่ผู้สาวบ่
<laughs> ยังอยู่เนาะโดย
<laughs>
ไปสิเอา
อาป้าเด้อ
จับปะนะลูก
ป้าแห้งจะให้
อ่า
เอาเมียแหละ
จับปะนะ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
เลย
อันนี้ก็ทาง
ป้ากันน้ำมือเท่าน้ำมือโอเฮ้ยจะให้ลูกเอา
ป้าน้องทงเนาะอ่ะ อืม
มีครอบมีครัวแล้วเนาะ
ลูกเอาเมียแล้ว
โดย อ่าอยู่ดีไม่แห้งนะป้าเด้อสาธุเนาะ
<laughs> หาเงินก่อน
เอออ่า
ลูกผู้หญิงได้ผัวแล้วบัดยังลูกผู้ชายยังให้
<laughs>
โตบัดน้ำมือเฒ่า
หาเงินแต่งก่อน
โอ้ย
ให้เขาเอาเมีย
เอออ่ะอันมีอยากเว้าหยังแหน่จักเล็กจักน้อยบ่ปะให้ทางพี่น้องและ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้รับได้ฮู้เนาะการติดใจ
ค่ะ ขอบใจ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะช่วยเหลือลูกหลานค่ะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงให้และเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานนำบ่มีเพิ่นกะ ลูกหลานกะบ่ได้ส่ำนี้นะ
โอ้ย
ให้มีแต่มีแต่ความสุขความเจริญนั่นแหละสาธุ
โดยเนาะสาธุเนาะ
สาธุเด้อ
อ่าซึ่งแรกๆก็
ดีมีแฮง
หนึ่งๆพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี เพิ่นก็หลายคนเพิ่นว่าทาง อ่าลูกกับแม่เขามาหากันแล้วเพิ่นว่าอย่าให้บ่เสียง เอาบอกตรงๆเลยเพิ่นว่าอย่าให้ทางลูกน่ะ กอดกับแม่อ้อมกอดอีกครั้ง
อ่า
เนาะ
จะให้ก้อนให้เบิ่งสิบ
กอด อ่ากอด่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็ว่า
เอาเอาเอา
อ่ากลับคืนอีกรอบหนึงนะเนาะเพื่อความว่าหักแพงกันพี่น้องเอ้ย
จอดทำ
ทางทางลูกนี่ได้เนาะ
เลย
เออไปพี่น้องเอ้ยอ่าหนึ่งสองสามเนาะ
อากอด บ่เป็นหยังเออ
โดยอ่าหักแพงกันเด้อแม่กับลูกเนาะอ่าประคบประคองกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด้อ
<laughs>
โอ้ย
เด้อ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  บ่ได้บ่เสียงกันบ่เอาไรเราให้หลายรอบแล้วได้ปะนางอะ
เลย อ่าหลายรอบแล้วเนาะ
โอ้ย
เลย
เดี๋ยวอ่ะ
บ่ยันเราเป็นลมอยู่
เนาะเอออ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
อ่า
กะ
โดย
สิเข้ามาเยี่ยม
ไปนะ
กะกะให้ได้มาลูกบ่เอิ้นแม่ก็ให้
มายามเรื่อยอยู่ดอกเนาะ
อืมน้อยใจบ่
อืม
เออ
โดย
เอาเพิ่นบ่ลึงเนาะ
<laughs> ลูกก็ย่างกายเปิดเปิดแม่ก็ได้ไปว่าลูกหามเอ้ยเจ้าอย่าเฮ็ดแต่มันให้ได้ขอมันให้มันหอง
เออ โอ้ย
เจ้าหันแม่ได้แท้ได้ลูกแท้ได้ว่าเว้าใส่ลูกนั่น
อืม
เพิ่นบ่ลึง
บ่
อ่
บ่ติเพิ่น
ยังยังบ่ทันได้คุ้น
า
เออบ่ติเพิ่นเพิ่น
เคยเนาะจากไป
แม่น
บ่ลึง
ตั้งแต่หลายพาดหลายปี
เจ้าหันเกิดน้ำล้าวข่อยเว้าข่อยเป็นคนเลี้ยง
อืม
และผู้นั้นเป็นคนเกิดแล้วเว้าลูกฮะ
อืม
<laughs>
เออ
หัวจักแม่นบ่แม่นเนาะ
เออ
แม่นอยู่บ่แม่เฮาเพิ่นว่าอีกแล้วเนาะ
เว้าไปซื่อๆบ่
เว้าไปซื่อโยบ่ว่าไผเด้อเฮ้ย
<laughs> แม่นนั่นแหละเนาะ เออนะก็
<laughs> เด้อเด้อเด้อ
มีแต่ว่าทางอ่าผู้เป็นดานชายบัดนี้เนาะ ทางบ่ทันได้มีครอบมีครัวถ้ามีครอบมีครัวแล้วก็ อีกแนวหนึงแต่ตอนนี้ก็เฮาอยู่นำเพิ่นก็เฮาประคับประคองเนาะ
ก็สิเอาก็ให้หาเบิ่งคนดีแหน่หั้นเนาะพอเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
ล่ะเด้อ อืม หาคนที่มันอ่ามันคงนั่นแหละผู้
เลี้ยงแม่เอ้อแม่น <laughs>
อืมที่เพิ่นเบิ่งแยงกันได้นั่นแหละ ผู้พึ่งพากันเนาะ มันสิมีครอบมีครัวเอออ่ะนั่นก็จังค่อยว่ากันเอาตอนนี้เอาครอบครัวเฮานี่แหละ ให้ สามัคคีฮักแพงกันเนาะ
โดย
อืมบ่ให้ผิดให้ตองให้ยุบสุกยู่กันนั่นแหละอยู่ อ่ะบ่เสียงสิได้ขอลาลงข้างล่างก่อนให้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไปไปมามามา
เออหากินข้าวกิน
โดยโดยโดย
สบายดี
น้ำ
โดยอ่าเนาะส
โดยโดย
<laughs>
าธุพี่น้องเอ้ย อ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะปาโธ่ อืมโจมเตียงละบัดนี่ <laughs> เนาะ <laughs> ฮะทางผิดเพิ่นกันเนาะเป็นนี่ใดชิลงชงเลงแท้นี่ตื่นนะบ่ตื่นแล้ว
เรื่องเอาเสียเสียก่อน
ฮะมาคุมหมคองอีกคือเก่าเนาะอาโธ่
ลงมาลูก่ โอ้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 
มาเนาะทั้งลุงกับสลบและนี่เนาะ
เมื่อยแล้วเมาแล้วบ่จักื
อ ม
เมาแดดแล้ว
เนาะแดดอากาศปนครึ้มค่าครึ้มพล
แดดก็ใกล้ได้ละบาดฝนตกแล้วบ่ได้ไปได้
โดย อัน ยายนี่ไพศาลนี่นะผู้นี่นะ
จามแล้วก็เราเป็นไฟ
สบายดียาย
สบายดี
โดย
มา
โอ้มาขึ้นเฮือนสมบ่
เออมากินเพื่อน
อ้าวเขาคือบ่เคยเห็นเจ้านี่
เอ้าแม่สะบนดิ
แม่นบ่
แม่นั่นแหละ
รอบขึ้นเฮือนนั่นนี่เจ้าก็มาคือกันบ่
มา
โอ้เฮาบ่คือ
ขึ้นเฮือนไปเท่าอุกับมา
อื
โอ้แม่ป้าเพิ่นนี่บ่
ม
เจ้า
โอ้เฮาก็
เขาจำบ่ได้โอ้ยเนาะ
ขึ้นเฮือนน้องคงกับมา
โดย เพิ่นน้องทงก็มาคือกันเนาะ
อาบวง
โดยโดยอ้าเพิ่นย่อข้าวนอนน้ำมาแล้วบาดนี้พี่น้องลาบหมูลาบไก่บาดนี้เนาะอืม
ได้พักได้
<laughs> ไปฉะนะ
ร้านลูกน้องสาว
<laughs> มาบ่ดิ
เอาได้ค่อยเอาได้
เอามาเป็นหมู่เขาดีแล้ว
กินเป็นหมูแล้วอีก
เห็นได้ฉะ
บ่ไหวจะได้แน่นอึกจะได้ทางนี้
เป็นหมู่เป็นคู่นี่แหละไปเบิดได้บ่เห็นได้ฉะ
เฮ้ยเอาแม่มามาจับกล้องนี่บ่มาจับกล้องบ่
มาเอ้ยมา อืม
มา
กินน้ำกันได้บ่เนาะคนละคำคนใดพออ่าเป็นที่เป็นคองคือเพิ่นบอกหั่นแหละ
ปีกแมงเม่า
แซ่บได้นี่บ่เชียงซั่วไก่
อืม โชคไก่เนาะ
อันนี้ก็แซ่บ
อืมอ่ะหน้าตาแล้วก็พองชายยิ้มเนาะ
โยบ่
บ่ได้โศกได้เศร้าหน้าก็คือเกลี้ยงๆคืออยากขาวๆได้บัดนี้
<laughs>
<laughs> ซื้อสบู่นั่นมาให้เราเด้อบ่ดี
การลูกแก้วก็ชื่อมัน
กัน <laughs> ใช่อยู่บ่
ได้สกาได้แก้ว โดย
โอ้
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งอื
ไปเพิ่นแบ่งกันใช้ใช่นั่นแหละแต่ยังน้อยแก
ม <laughs>
หอมเด้
มันหอมกันลูกแก้ว
กาดอกแก้ว
อืมหอมได้เนาะตั้งแต่สูตรดั้งเดิมแต่หลายปีแล้วเนาะ
โย่ สูตรดั้งเดิมเพิ่นหอมพี่น้องเอ้ย
โดยโอ้เนาะพระอาจารย์นำมาเด้อกินข้าวได้เด้อ
สร้างได้นั่นกะ
ช่างบ่นะโอ้มีแต่ช่างแฮะดิเนาะมาเด้อมาเด้อ
ลูกมือนะลูกมือลุงนะ
อืมอ๋อเห็ดน้ำกันมื้อนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ห่วยมาได้ใช่มามามาล้างมือได้มา
ลุงก็นอนเลย
<laughs> โอ
สอบ
้
อย่าดื้อลูก
เอาได้ได้บัดนี้มา
เฮ็ดนี่ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะจังไรกัน
ยายสุดๆเพิ่นบอกหามาพี่
ขออนุญาตเด้บาทนี่พี่น้องเอ้ยมาล่ะมากินข้าวกินแล้วบ่เจ้า
เว้าไทยเด้ฮะ
บ่ไทยบ่นี่
โดย
โอ้บ่อยู่จะคำอยู่
สบายดี
เอาว่านะครับ
เอาล่ะไหม
สบายดีเพิ่นสบายดีดู
<laughs>
ปินนาจะเพิ่นแหละสบาย
มาแต่ไทยบ่คือบ่ไทย ฮะ
สบายดีแบบนี้
<laughs> กินนะบ่ข้าวนะ เอ้ยเนาะเว้ย อ่ะขออนุญาตก่อนพี่น้องเอ้ย
อย่ามาอย่ามา
ล้างมือก่อน
อย่ามาพี่ลูกมา สบายดีเพิ่นเลยยำมา อย่ามาบัดนี้มา ได้ทำอิ่มเลย
มาเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย เต็มติ๊บ ป้า อิ่มนะบ่เอ้ยเจ้าอันปะ
เต็มเต็มติดโดย กล่องนี้ก็ท่าน
ปะนางพี่น้องเอ้ย
ห้องเอ้ยหรือสิห้องป้า
ได้ขาย
สองอย่างเลยเนาะ
<laughs> อันใดก็ได้
อันไหนก็ได้เนาะ
โดย
ดูดูพาโท มาเด้อพี่น้องขออนุญาตเนาะอันดับหมูได้นี่เนาะ
โดย
ลาบหมู
ลาบหมูซั่วไก่
หมูกับซั่วไก่ นะสำหรับทาง อ่าเฮือนน้องตองกะชีแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อื
เนาะ
มปืนบ่คือน้องตองน่ะ
มืออื่นได้บ่ดีเด้อ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
หาได้เด้นี่ บ่เสียงหาเลย
หาเจ้าหาข่อยบ่ เพิ่นเจ้าของเฮือนเพิ่นได้ซะ
เจ้าของเฮือนเพราะว่าแล้วแต่บ่เสียง
เอ
บ่เสียงอนุญาตชวนทีมงานไปมัน
อ ใครอยู่ดอกซะกันบ่นั่นน่ะ
เลย อืม
พอไปนำอยู่ เพิ่นบ่เชิญบ่กล้าไปเด้
บ่
อืมอืมอืม
อืมแซ่บแท้เนาะ
แซ่บได้ชั่วกายนี่
คือหอมแท้
ยอมรับเลยแซ่บ
โดย
พี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ใดเฮ็ดก็ปะ
นางดวงกับอาเพิ่นเลยก็อาแต่ง
อื
เนาะ
มลูกป้าเฮ็ด
กับ กับน้องสาวข้อย
อืม
อืมอืมอืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้องแซ่บแซ่บแต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกัน แต่ตัวนี้แซ่บปลาแดกเนาะ
ลับไก่นะบ่โอ้ยแม่นละ
ลาบหมู
ลาบหมูแซ่บไปเลย
แม่น
ก็แล้วแล้วแต่เนาะแล้วแต่
แล้วแต่เป็นบางเขต
มันคือ
แต่บ้านเฮานี่บ่ใช้
บ้านเฮาบ่ไทย
แล้วแล้วแต่คนนี่บ่จักบ้านเฮาก็ได้
อืม
แซ่บแซ่บ
ลางคนก็นักน้ำปลา
โอ้นักน้ำปลาก็เค็มแน่เนาะ
โดย
อืม
<laughs> นักน้ำตาลก็หวานนะพี่น้อง
โดย สดน้ำมันร้อนเนาะนะ
อืมมันเย็นแล้ว
จักเลย
เช้าแล้วบัดเป็นบัดเป็นไอ
มันก็เย็นแล้วบัดนี้สว่าง
<laughs>
มาไหมป้า
เย็นนะคอยหากะยอเด้ก็ข้างในไผ่กินเลย
เจ้ากินนะบ่เจ้านะ อืม
ข้างป้าไว้ในไผ่ค่ะ กะหากระป๋องเมื่อกี้นี้
น้อยๆ อ่ะใช่พี่น้องเอ้ยเอา พออันนี้ก่อนได้บัดนี้บ่เชียงสิขอลาพ่อแม่พี่น้องก่อนแล้วก็สิได้ยาวด้วยได้พี่น้องเอ้ยยันว่า
ยาวเลยบ่บัดนี้
อันนี้เนาะยันพี่น้องก็สิว่าโอ้ยบ่เชียงเอ้ยคือคักแท้เจ้านี่สิว่าอีกแล้ว
โดยโดย
เดี๋ยวอาสาสำหรับที่นี่ก็เดี๋ยว
ลาส่ำนี้เลยเนาะ
ลาจบแบบง่ายๆได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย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 
มาแสดงความยินดีกับทาง
ป้าเพิ่น
โดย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 
อ่าป้านางพี่น้องเนาะ
โดย
ที่ชนที่เศร้าได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ยินดีกับเพิ่นบัดนี้เนาะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมเพิ่นบัดนี้เนาะกันนั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย มาขอหาเห็ดปวกเฮ็ดหยังแหล้วเรากินคันเราได้หลายก็ได้บัดนี้
อืมเห็ดเห็ดปวกหน่อไม้ไล่เด้อเนาะพอได้แกง
โดย
เออเลยอ่ะอยู่ดีมีแห้งกันเด้อพี่น้องเนาะบ่
อืม
โดยโดย
เชียงสิได้ลาไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยก็อยู่ดีมีแห้งเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องเนาะบ๊ายบายสบายดี
โดยสบายดี
ดีสบายด
พี่น้องเนาะ
เนาะพี่น้องโดยโดยโดย
ีสบายดี